ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย เขาบอกคนที่จะเป็นเศรษฐีได้ต้องมีหัวใจเศรษฐีนะ หัวใจเศรษฐีมีแล้วอุอากะสา อากะสาอุ กะสาอุอา สาอุอากะ ต้องท่องให้ได้ซะก่อน เมื่อท่องได้แล้วก็ค่อยๆพิจารณาทีละคำ อุอากะสา อากะสาอุ กะสาอุอาสาอุอากะอุ อุฏฐานสัมปทาถึงพร้อมด้วยความขยันความหมั่น ตั้งใจทำมาหากินขยัน มีความรู้สึกในการทำมาหากินขยัน ขยันปลูกอ้อยขยันปลูกข้าวโพดขยันทำโน่นทำนี่ อุอากะสะ อากะสะอุ ได้เงินได้ทองแล้วรักษาเป็น บางคนได้เงินได้ทองรักษาไม่เป็น อารักขสัมปทาต้องรักษาเป็น กะกัลยาณมิตรตาต้องมีเพื่อนที่ดีนะ มีเพื่อนที่ดีเพื่อนบางคนพาให้เสียหาย เพื่อนบางคนพาให้หายนะก็มี ต้องมีเพื่อนที่ดีแล้วก็ สะ สมชีวิตา หมายถึงว่ามีชีวิตด้วยความสงบเรียบร้อย ไม่ ร่ำรวยจนเกินเหตุไม่อวดตังอวดมีชีวิตเงียบๆสงบดังกล่าว จึงเป็นที่มาของความเจริญรุ่งเรือง วิโรจน์ตรงต่อกิจดังกล่าว เป็นบุคคลที่มีอัธยาศัยไมตรีดี เป็นบุคคลที่มีความเอื้ออาทร เป็นบุคคลผู้มีความรักและความจริงใจดังกล่าว และสำคัญที่สุด ใน การรับสัญญาบัตรพัดยศในคราครั้งนี้ได้รับความกรุณาจากคุณวิโรจน์ตรงต่อกิจเป็นอย่างมากที่สุดเลย ท่านให้ใช้รถเบนซ์ ให้ใช้รถเบนซ์ เก้า เลขเก้า อย่างเดียวเท่านั้น ไว้เข้าวังดังกล่าว และยิ่งไปกว่านั้นก็คือว่าท่านมีอัธยาศัยร่วมเป็นเจ้าภาพสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจังสมหวังดังคิดนะคุณวิโรจน์นะ